สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายที่ Ford PBS นะครับผม เอกเรนเจอร์นะครับผม โอเค ชื่อ SC นะครับวิรยุทธ์บุตรโยธีนะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับผม กระบะ 4 ประตูรุ่น XLT นะครับผม คันนี้เลยนะครับ คันนี้ผมจะไปส่งมอบให้ลูกค้าที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก่อนส่งมอบก็จะมารีวิวรถให้ลูกค้านะครับเป็นประจำนะครับผม เพื่อลงช่อง YouTube นะครับ นี้มีชุดแต่งอะไรบ้างให้ลูกค้าเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับผมนี่เลย ชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับผมนี่เลยคันนี้เลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้เท่ๆหล่อๆนะครับผม ชุดแต่งฮะ F150 นะครับมาพร้อมนะครับกระจังหน้าฟอร์ดนะครับผม ตัว กันชนหน้านะครับแล้วก็ตัวแข็งด้านล่างนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัว C นะครับผม นะฮะ ไฟตัว C นี่เปิดไฟหรี่ก็ติดแล้วนะครับ อย่างนี้เลย โคตรเท่ อย่างหล่อเลยนะครับผม นี่นะครับ สกู๊ปฝากระโปรงนะครับผม นี่เลย อันนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงใหญ่นะครับ รูปแรดนะครับผม แรดนี่ลูกค้า request มาเลยครับต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับผมนี่เลย แดงแป๊บ <laughs> นี่เลยนะครับผม โคตรเท่นะครับตัดกับสีรถพอดีนะครับสกู๊ปฝากระโปรงก็จะเป็นสี two-tone นะครับสีดำ ดำด้าน ตัดดำเงาตัวรถนะครับผม โคตรหล่อนะครับผมนี่ ครอบไฟหน้านะครับผมนี่เลย ให้ความสปอร์ตหรูหรานะครับผม อย่างเท่นะครับมาชมด้านข้างกันนิดนึงนะครับนะฮะ ซุ้มล้อนะครับผมก็จะเป็นแบบ6นิ้วนะครับไม่มีหมุดนะครับเป็นแบบเรียบนะครับผมนี่ มาพร้อมนะครับล้อแม็กนะครับ ขอบ16นิ้วนะครับผม ลายดอกไม้นะครับพร้อมยาง AT นะครับผมแม็กซี700นะครับ ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับผมใช้งานได้นะครับ ออฟโรดโดยตรง โอ้ย สวยมากเลยครับคันนี้ ชอบมากเลย ขอบแก้มข้างนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ ฟิล์มนะครับผมก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับด้านหน้ารอบคันด้านข้างนะครับผม นี่ กันสาดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมมีให้หมดนะครับ ราวหลังคานะครับผม อันนี้เป็นติดเพื่อความสวยงามนะครับราวหลังคาตัวนี้ นะครับผม โอเค นะครับเบ้ามือจับประตูนะครับผม สติกเกอร์ลายโคนนะครับตัวนี้ ลูกค้า request มานะครับ ทองปัญญานะครับอันนี้เป็นนามสกุลของลูกค้าเนาะ ลูกค้า request มาเอกเรนเจอร์ก็จัดให้ครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยครับผม นี่นะครับสวยงามครับผม นะฮะ มานิดนึงนะครับผมก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับขายาวนะครับ ยี่ห้อลิมิเลตนะครับผมนี่ใช้งานได้จริงนะครับบรรทุกน้ำหนักได้100กิโลขึ้นนะครับ นี่ นะครับ มาพร้อมไฟนะครับ ไฟเบรกนะครับผม นี่ โคตรเท่ครับผม เบรกทีไรก็จะขึ้นตรงนั้นทุกทีนะครับผม ขึ้นไฟสีแดงนะครับ สีส้มไม่มีนะ นี่ครับ ครอบไฟท้ายนะครับผม นี่เลยครับผมให้ความ สวยหรูสปอร์ตดุดันนะครับผมนี่นะครับชมด้านท้ายนิดนึงนะครับ นี่เป็นกันชนท้ายนะครับของ รุ่นนี้เลยนะครับผม XLT นะครับมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับผมเวลาถอยนะครับ นี่ มีไฟส่องกระบะท้ายด้วยนะครับเอ้ยไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้ลูกค้านะครับ โอเค นะฮะอันนี้ก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผม นี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปดูภายในรถนิดนึงนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ <coughs> สวยงามสวยหรูสปอร์ตดุดันนะครับผม นี่นะครับ เชิญชมด้านในได้เลยครับ <coughs> นะฮะนี่นะครับผม รุ่นนี้ XLT 4 ประตูจะเป็นเบาะหนังนะครับผมมาจากโรงงานเลยนะครับนี่เดินได้เย็บ สีเทานะครับนี่มาพร้อม พวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมนี่ นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านี่นะครับนี่160 แรงม้านะครับผม385 แรงบิดนะครับ นี่ ฟังก์ชันหน้าจอนะครับผม สวยหรูนะครับ ขยับอีกนิดนึงนะครับผมจะเป็นหน้าจอ8 นิ้วนะครับผม นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงในมือถืออะไร ครบครันเลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ ธรรมดา6 speed นะครับผมนี่ นะครับ ช่อง USB มีให้หมดนะครับ คุ้มครับ คุ้มเลย คันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นให้คุ้มๆเลยครับผม โอเคครับ ด้านหน้าเลยครับ นี่เป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับผม พรุ่งนี้เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ นี่ <coughs> พอจะถูกใจลูกค้าทุกท่านไหมครับผมนี่ ช่อง YouTube ของผมนะครับช่องเอกเรนเจอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับกระดิ่งกุ้งกิ้ง <laughs> เบอร์โทรนะครับ24 ชั่วโมงเลย 0806121864 นะครับผมเอกเรนเจอร์ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับอยากได้ชุดแต่งแบบไหน ลูกค้าใช้เงินดาวใช้เงินออกรถน้อยนะครับผมผ่อนสบายอะไรเงี้ยติดต่อกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ